ช่วงหน้าฝนนี้ฝ้าขึ้นกระจกมองไม่เห็นแก้ไขยังไง ไปดูครับ หากฝ้าขึ้นจากด้านนอกกระจกรถให้ลดกระจกลงเพื่อให้อากาศเข้ามาปรับอุณหภูมิภายในและภายนอกให้มีความใกล้เคียงกัน หรือถ้าหากฝ้าขึ้นกระจกจากด้านในรถให้ลองปรับช่องลมแอร์ไปยังทิศทางอื่นที่ไม่ใช่กระจกรถ และอีกวิธีคือการกดปุ่มไล่ฝ้าทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หากสังเกตว่าฝ้าหายไปหมดแล้ว ให้กดปุ่มไล่ฝ้าอีกครั้งเพื่อเป็นการปิดระบบ หากรถของคุณผู้ชมมีฝ้าขึ้นที่ด้านหลังกระจกรถ ให้ทำการกดปุ่มไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง ระบบจะส่งกระแสไฟฟ้าไปยังเส้นลวดที่กระจกด้านหลัง และเกิดความร้อนทำให้ฝ้าหายไป แต่ถ้าหากใช้งานระบบไล่ฝ้าด้านหลังต่อเนื่องเกินไป จนเกิดความร้อนสะสม อาจจะทำให้ระบบตัดการทำงานอัตโนมัติ และนี่ก็เป็นเทคนิคการไล่ฝ้าที่คุณผู้ชมลองทำตามกันเองได้นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ Toyota Rich ด้วยนะครับ ในวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ